เดี๋ยวหลังจากนี้ครับผมจะทำการพูดภาษาอีสานตลอดเลยนะคนอีสานบอก
เป็นคนเหนือครับ
บอกอีสานเป็นบอก
วอประจ้างครับ
เราลองพูดภาษาอีสานกับน้องแนนก่อนอยากรู้ว่าน้องแนนจะฟังรู้เรื่องไหมก่อนที่เราจะไปสอนเด็กๆให้พูดอีสานรู้จักปลาไส้หม่อนมั้ย โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมเป็ดนะครับ เฮ้ยนิ่มเหรอ เดี๋ยวได้ทุกคนครับคือเรื่องเนี่ยมันเกิดจากคลิปที่ผมเนี่ยคือในคลิปนั้นเนี่ยแม่ผมมาโทรมาหาผมครับแล้วก็เขาพูดเป็นภาษาอีสานเว้ยคือผมว่าพูดในคลิปไปแล้วครับว่าตอนที่แม่ผมพูดภาษาอีสานอะผมเข้าใจนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยแล้วก็แบบน้องๆทีมงานอะไรเงี้ยคือเขาไม่เข้าใจเว้ยมึงเข้าใจว่าแบบมึงเข้าใจว่าภาษาอีสาน
ไม่
ทำไมมึงไม่เข้าใจวะเป็นสิ่งล้ำค่าของประเทศไทยนะเว้ยไม่เข้าใจเหรอ
ผมรู้แค่บางคำ
เออคือแบบถึงแม้พูดไม่ได้อะก็ต้องฟังให้รู้เรื่องก็เดี๋ยววันนี้ครับทุกคนผมเนี่ยจะมาโชว์ skill การพูดภาษาอีสานของผมซึ่งผมเนี่ยไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนเลยก็พูดบ่อย <laughs> อ่ะแล้วก็ก่อนเริ่มคลิปมีอย่างหนึ่งครับที่ผมเนี่ยอยากจะบอกทุกคนเว้ยคือหลายๆคนเข้าใจผิดครับหลายๆคนบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนโคราชกูก็ไม่รู้ว่าใครคือคนต้นคิดใครคือคนพูดว่ากูคือคนโคราชทั้งที่ผมเนี่ยไม่ใช่คนโคราชผมคนกรุงเทพพ่อเนี่ยคนจีนแม่เนี่ยคนขอนแก่นโคราชมาจากไหนกูไม่เข้าใจไอ้แม่ย้อยเฮ้ยใครอะ
อ๋อเขาละ
อ๋อคำล่าคำล่าคำล่าทำอะไรอยู่ สวัสดีภาษาอีสานพูดไง ภาษาเราอะไรสบายดีภาษาเราจะพูดสบายดีแต่ภาษาอีสานเนี่ยน่าเป็น
What's up
ภาษาเชียอะไรเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีภาษาอีสานเลยวะแค่คำง่ายๆเดี๋ยวโทรถามแม่ก่อนเวลาแบบจะไปสอนน้องๆอะไรเงี้ยเราเราจะได้ไม่อาย แม่ไม่รับไอสัตว์แต่ก่อนที่จะไปสอนน้องๆเขาเนี่ยเราต้องหากันครับว่าสวัสดีภาษาอีสานเนี่ยพูดยังไงคือคำอื่นนะพูดได้แบบกินข้าวอะไรเงี้ยกินหยังหยังกินนี่หยังบอกไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ครับผมจะทำการพูดภาษาอีสานตลอดเลยนะใครที่ฟังได้ก็ดีใครที่ฟังไม่ได้ก็สู้ๆอีหยังครับอ๋อได้ครับผมคนอีสานบอก
เป็นคนเหนือครับ
บอกอีสานเป็นบอก
วอประจ้างครับ
บอกบอกว่าเป็น
วอบ่เปลี่ยนครับ
บอกเหนือเนี่ยเป็น
อูอูเหนือได้ครับ
อู้เหนือบอกบอกอีสานนะบอกบ่ได้หรอ
เป็นคนเหนือครับ
เป็นคนเหนือครับ
ครับ
แม่นบอก
แมนครับ
แม่นอีหลี
แมนครับ
อีหลีติสมาคอกสมาแคกบอก อ่ะเฮาสิเฮ็ดอีหยังกัน
ขอขอขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ได้เลยได้เลย
ผมติดตามพี่นะ
โอ้ยขอพูดหลายขอพูดหลายครับมาเฮ็ดหยังครับ
เข้ามากดดังมาขอ
เขามาขโมยของบอกรอ
ของครับเอาของครับ
มาเอาของเหรอเอาอีหยังน้ำท่อมบ่
บอบอบอ
บอกมา <laughs> เห็นไหมครับว่าผมพูดได้แต่ว่าไปถามเด้อว่าสวัสดีภาษาอีสานเนี่ยว่าจังไหนบอกจังไหนพี่ครับอีหยังครับนี่ อะไรครับไม่ได้ออกครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ็ดยังอยู่ครับผมวันนั้นมาถ่ายคลิปมีคนคอมเมนต์น้ำตรงนั้นน้ำอะไรอ่ะ
โอ้ยครับ
น้ำน้ำน้ำอ้อยเด้อพ่อแม่น้ำท่อมคนใสเป็นคนไหนคนจังหวัดใส
ผมเป็นคนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพ
ครับผม
พูดอีสานได้บ่
ได้ครับ
พูดได้เหรอสวัสดีภาษาอีสานพูดไงครับ สวัสดีเด้อพูดเป็นจริงปะเนี่ยมึงตื่นนะเนี่ยกดอะไรกดอะไรเยอะแยะกดอะไรเยอะแยะทำอะไรครับนั่นทำอะไรครับขอเล่นเกมตีป้อมปลอดภัยแล้วคอนโดกู ได้ครับ ได้ครับพี่
พี่กำลังจะไปหาที่บ้าน
อ๋อได้ครับผมยังไม่จ่ายค่าไฟเหรอจ่ายค่าน้ำยัง เฮ้ยโดนไล่ออกแล้วเฮ้ยโดนไล่ออกแล้วเนี่ย
มาคุยกันนิดนึงพี่เพิ่งรู้ว่าลูกค้าเขาบอกพี่ว่ามี
ได้ครับ
YouTube ชื่อดังอยู่ในโครงการ
อ๋อไม่ไม่ดังครับพี่ไม่ดังครับ YouTube ต้องต่อยครับ
ไม่ อย่าไปว่าตัวเองอย่างออกจะดัง
เออครับผมไม่มีไฟกับว่าผมแล้วเราอีก ผมกะแค่มาคุยพี่รปภได้งานเฉยเลยครับทุกคนก็ขอบคุณหลายๆคนเด้อที่ทำให้ข่อยได้งานเด้อโอ๊ย เอาโอเคครับทุกคนเด้อ พอได้ครับพี่ โอ้ ไอ้ซีโดนไล่ออกแล้ว
ไม่ออกครับ
เขาไล่ข่อยออก ทำไงทำจังไหนดีอะ
บอกฮู้ครับ ฟังอีสานไม่รู้เรื่อง
ฟังบ่ฮู้เรื่องบ่
ใต้พี่เป็นคนใต้
คนใต้คนไหนอะ แต่ถ้าอยู่ใต้นะตกถูก ถูกแล้วไม่รู้เรื่องแล้วขอบคุณครับเอาจริงปะคนอีสานด่ากูแน่เลยกูพูดมั่วโอเคครับทุกคนหลังจากนี้ ลูกสาวเขาอยู่ปะ ขอน้องแนนดีกว่าเราลองพูดภาษาอีสานกับน้องแนนก่อนอยากรู้ว่าน้องแนนจะฟังรู้เรื่องไหมก่อนที่เราจะไปสอนเด็กๆให้พูดอีสาน
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ Sorry, there is no answer from the
เฮ็ดจังไหนดีอะครับทุกคนเฮ็ดจังไหนดีพี่หงอยเลยว่ะเขาไม่น่าโกรธผมหรอกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยดูเขาส่งมาว่านี่เนี่ยพูดถึงใครตายนะฟังไม่ออกมีใจแหละไม่มีใจก็ไม่สอนหรอกถูกป่ะมีใจแหละก็เราไปคุยน้องๆเดี๋ยวเรานี่ดีกว่าเราคุยกับคำล่าก่อนคำล่าเนี่ยคนลาวแท้เราจะไปลองคุยคำล่าว่าแบบทักษะภาษาอีสานของเราเนี่ยเป็นยังไงแบบมันมันขั้นไหนขั้น advance อย่างไรเงี้ยเออเดี๋ยวไปคุยกับมันคำล่าครับ
ยัง
อยู่ไหนเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่
อยู่บ้านของนาง
คำล่าคนคนคนลาวแท้บ่
แม่น
ฟังไฟออกบ่ภาษาอีสานข่อยเก่งบ่นางนางเฮ็ดหยัง นางเฮ็ดหยังอะคุยกับคุยกับผู้บ่าวบ่มีผู้บ่าวยัง
แล้ว
ผู้บ่าวใส่ไทยบ้านบ่
แล้วใช่บ้าน
โอเคเดินบ่บ่กวนละเด้อบ่กวนละเด้อแม่โทรมาแม่โทรมา ฮัลโหลอีแม่
ได้หยังลูกมีอะไร
ข่อยสิเว้าอีสานทั้งวันไหม
กลางวันจังได้สิเว้าได้รอดอ่ะลูกวันบ่ล่ะ
อีแม่ว่าข่อยสิเว้าอีสานได้บ่
บัวบ่ได้ทั้งวันดอกลูก
เออเป็นเป็นอีหยังอะ
สำเนียงบักหลามันก็บ่ไปแม่ลูก
มันคืออีหยังข่อยฟังบ่เข้าใจนะ
สำเนียงมันบ่ออกอีสานโดยตรงแม่ลูก
อ๋อสำเนียงมันไม่อีสานโดยตรง
แม่
เราเราเราเฮ็ดจังไหนถึงถึงสิอีสานโดยตรงอะ
มันต้องบ่เหนอแม่ลูกมันต้องเว้าตรงๆคือแม่นี่
ก็แม่คนอีสานเนาะแม่ว่าบ่อยเนาะ
เอาก็แม่เว้ามาแต่เกิดเนาะ
เราเป็นหยังแม่ว่าสอนข่อยนะเด็กๆอะ
เอาเจ้าบ่เว้าเองเนาะ
อ๋อโอเคโอเค แต่แต่แต่ว่าอันอันนี้เว่าเข้าใจบ่
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นอีสานโดยตรงลูกมันจะเหมือนแบบเคยเห็นเขาแสดงหนังไหมที่คนไทยแล้วเขาพูดอีสานบ่ชัดอะลูก
อีอีแม่เข้าใจบ่ฟังเป็นอีสานเข้าใจบ่
โอ้ยเข้าใจอยู่แล้วลูก
โอเคโอเคอีอีแม่บอกกลัวแล้วเด้อรักเด้อ
ครับ
ครับเห็นไหมครับแม่บอกว่าเก่งอยู่มึงก็เก่งวะ มึงมึงเข้ากูเก่งเหรอ มึงว่ากูเก่งเหรอถามเขาอะไรรอบนึง คำลาคำลาครับคำลาไหม
ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้คุยกับอีแม่สำเนียงบ่บ่เอ้ยนั่งเฮ็ดหยังนั่งเนี่ย บ่บ่บ่อีสานโดยตรงอ่ะ
เพราะว่าเหมือนว่าเรากำลังฝึกพูดมันก็จะแข็งๆหน่อยพูดไป
อ๋อมันจะแข็งแข็งแต่แต่ว่าแต่ว่าเข้าใจ
เหมือนว่าเรากำลังฝึกเว้าจากภาษากลางเรามาเว้าภาษาอีสานมันก็สิว่ามันก็สิบ่ออกว่าอีสานโดยตรงมันก็สิยังแบบบ่ค่อยชัดเจนปานใด
อืม คืออะไรวะ
ก็คือเราฟังแล้วเรายังสิแบบว่าคล้ายๆว่ายังปนกันอยู่
อ๋อมันมันอีสานปนกับภาษากลาง
อะไร แม่นเหมือนว่าเรายังเว้าแบบยังบ่เป็นอีสานโดยตรง
อ๋อฟังออกนะโอเคขอบคุณหลายเด้อขอบคุณหลายเด้อบอกกลัวหรอ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เออเมื่อกี้คำลาก็บอกแล้วเด้อว่าเข้าใจแสดงว่าข่อยกับอีสานได้เมื่อคนจะเข้าใจมา
ซับเต็มเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับไม่ต้องปิดครับไม่ต้องปิดครับดูอะไรครับ
งานเรซิน
สุดยอดอาร์ตทำอะไรครับ
ทำงานพี่
ไหนดูหน่อยครับ อะไรก็ไม่รู้ทายความรวยของตัวละครอันนี้งานเหรอ
งานนี่
อาร์ โอ วี เยี่ยม บีมานี่นะครับ
แต่งหน้ามันนะวันเนี้ย
นี่สบายดีบ่ วอวออีสานเข้าใจอีสานบ่
เข้าใจ
วอได้บ่
พูดไปเลยพูดไปแบบภาษาใต้
พูดได้เดินได้เหรอแล้วเป็นเป็นหยังวออีสานบ่เป็นนะรู้จักปลาไซมอนบ่ปลาไซมอน
ปลาปลาแซลมอน
ปลาไซมอนเขาบอกแม่เรียกปลาไซมอนนะ
ก็คือปลาแซลมอน
บ่หูถามเต้ยเต้ยมานี่ด้วยครับเต้ยเต้ยเนี่ยเป็นคนโคราชบอกอีสานได้บ่
พูดภาษาโคราชได้แต่
ภาษาโคราชกับภาษาอีสานต่างกันตรงไหนอะ
มันพูดไม่เหมือนกันน่ะ
มันพูดตั้งแต่อาลองพูดเนี่ย
อย่างอย่างเช่นถ้าเกิดแบบพี่บอกว่าไม่ไป
ปล่อยบ่ไป
ใช่แต่ว่าตื้อพูดแบบไม่ไปเหมือนกันไปไปดาเดอร์เนี่ยภาษาโคราชคือไปดาไปดาคือไปไปด้วย
ไปนั่ม
อ่ะเนี่ยอีสานจะพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าตื้อโคราชไงไปดา
โคราชปลอมทุกคนเด้อบ่แม่นโคราชแท้ รู้จักปลาไซมอนบ่
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ปลาไซมอน ไปฝึกภาษาอีสานมาไอ้ไอ้นี่ มันไม่พยายามเขาทุกคนมัน
มันลูกผสมมันจีนกับฝรั่ง
ข้ามไปไอ้อาร์ตมาดิอาร์ตมาดิ
ไม่ได้พี่ผม
มามาพูดอะไรก็ต้องพูดอ่าเดี๋ยวเราสิมาโทรหาอีแม่กันอีกรอบด้วยครับแล้วก็ที่ให้แม่เนี่ยเว้ากับบักอาร์ต
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่ครับผมอยากให้แม่แบบอบรมน้องๆเป็นภาษาอีสานหน่อยบอกให้น้องๆตั้งใจทำงานแบบบ่มาสายไหม
บักลาเอ้ยบักลาหลายๆคนที่ทำงานร่วมกันเด้อลูกช่วยกันตั้งใจทำมาหากินทำมาหาหาเงินเด้อลูกเด้อไอเพชรมีรายใจหลายทุกคนก็ต้องตั้งใจทำมาเงินได้มาหลายไอเพชรก็สิมีเงินหลายใจโบนัสหลายๆน้ำลูกทุกคนก็ให้ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นคนดีแม่นบ่ลูก
ได้แล้วครับแม่ขอบคุณหลายครับ
ครับ
โอเคครับมีแม่รักเด้อครับเรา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 มาชุมนุมกัน
เนี่ย ให้โบนัสน้องๆเยอะๆ
แม่เรามาชุมนุมก่อนแม่กูพูดอะไร แม่กูพูดอะไรบักหลาเอ้ยก็คือพวกเราแหละน้องๆทุกคนเด้อ
ตั้งใจทำงานเด้อ
ตั้งใจทำงานเด้อ
พี่เป็ดต้องให้โบนัสน้องเยอะๆนะ
ไม่ไม่น่าใช่นะ <laughs> มันมีคำว่าโบนัสแต่ก่อนโบนัสคืออะไร
ตั้งใจทำงานช่วยพี่เป็ดทำงานพี่เป็ดจะได้มีตังค์แล้วก็จะได้มาให้โบนัส
เห็นไหม
แม่พี่บอกให้โบนัสเหรอ
แม่บอกให้โบนัสน้องเยอะๆ
แม่กูจริงปะเนี่ยทำไมให้กูเสียเงินอย่างเดียวเลยถูกใช่ไหมโอเคผ่าน เอาไปแบ่งกัน ห้าบาท ไปทำงานได้แล้วไปทำงานได้แล้วเออน้องแนนไม่รับโทรศัพท์พี่ว่ะเครียดว่ะ น้องแนนบ่รับโทรศัพท์ข่อยครับ มีเหล้าขาวพี่วะเครียดว่ะกินกับซอยจู้แน่น้องแนนบ่รับโทรศัพท์ครับทุกคนเข้าสิส่งเสียงไปบอกน้องเขาว่าขอโทษสิเฮ็ดตัวให้ดีเด้อน้องแนนครับพี่ขอโทษเด้อครับฮักหลายเด้อเชื่อเขาไม่ตอบจริงวะโทรนานาก็ได้ <laughs> น้องคอยเพื่อนบ้านโทรหาพี่พีทดีกว่าไม่รู้พี่จะรับโทรศัพท์ป่ะนี่ลองโทรหาพี่พีทไม่รู้โทรอยู่ว่าวันนี้ฮัลโหลไอ้
What's up?
อย่างอยู่
เฮ็ดอย่างนางง่อยแดกอยู่หาเงินหาเงิน
หาเงินอยู่ใสอะ
เหตุงานขายเสื้อ
อยู่ใสอยู่ใส
อยู่บ้าน
อยู่บ้านกรุงเทพกรุงเทพติ
กรุงเทพ
คิดถึงเด้อคิดถึง
นี่อะไรถ่ายวิดีโอกูหรือเปล่านี่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่น
แม่นแล้ว กินอีหยังยัง
ลาดนา
ละนาอีหยัง
ลาดนาหมู
โอเคไอ้ บอกบอกกวนแล้วครับ
โทรมาคุยภาษาอีสานเหรอเป็น topic นี่เหรอ
อ๋อเอาคอยแบบฝึกเป็นคนอีสานครับ
อ๋อว้าวว้าวเก่งอยู่
บอกโอ้ยอ้ายก็ว้าวเก่งเด้อ
Uh, I come from uh, Amon.
อ๋อโอเคแอมเมียงปะนะ
มีฮามายฮามาย
อ๋อมีขโมยโอเค มีจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยเด้อโอเคพี่ขอบคุณครับ
โอเค
โอเค take care เด้ออ้าย
See you.
See you ครับกูไม่คิดเหงาเลย ไม่คิดว่าเขาจะรับเร็วนะตอนแรกคิดว่าเขายุ่งแล้วแบบเขาคงรับแล้วบอกไอ้เป็ดยุ่งอยู่อะไรเงี้ยที่ไหนได้ว้าวกูยาวเลยเด้อพี่พีชยังรับโทรศัพท์แต่แบบไอ้แนนรับแล้วมึงเนี่ยเยอะเกินไปแล้ว ทำใจสบายๆครับไม่ต้องอะไรมากรับอยู่แล้วเราต้องปล่อยวางอย่าลนครับทุกคนเราต้องอย่าลน ถ้าไม่รับงอนบอกเลย ครับผมทุกคนครับสำหรับคลิปนี้บ่ว่ามาซีเรียสสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ล่าด้วยครับเพราะว่าล่าไปก่อนเด้อขอตัวไปงอกันเด้อครับบ๊ายบายครับ